The Show Behind the Scene EP สุดท้ายถูกปล่อยออกมาในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ใครสมัครแบบ plus แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ย สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ เพราะว่า all content หรือว่าวิดีโอต่างๆในชุมชนช่องอะสำหรับสมาชิกเนี่ย มันจะถูกลบออกไปทั้งหมดในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ไปดูไปรีบดูกันนะคะ แล้วก็กลับมาที่ Behind the Scene อี พี นี้ค่ะเฮ้ย คือแสงจีอ่ะ อันนี้คือเห็นศิลปินชัดมาก อันนี้แอนไม่รู้ว่า วาย จี ไปปรับแสงเพิ่มอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าอ้างอิงจากเพลง Crazy Over You ที่ตัดมาบางตอน ให้แฟนๆได้แบบรับชมกันอ่ะ หรือมันอาจจะเป็นกล้องคนละตัวก็ได้อะไรยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่า อี พี เนี้ยบอกตามตรงเลยว่าเห็นสาวๆแบบชัดจัดเต็มมาก แล้วก็สีสาวสวยมากนะคะ จากนั้นนะคะคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยกันถึงการ set up เอ่อ stage ต่างๆ ซึ่งตัวน้องลิซ่าเองเนี่ย คือน้องอ่ะชอบการ set up นะคะ เหมือนถ้ำออกมาในเพลง Don't Know What to Do นะ ซึ่งน้องบอกว่าเออ อันนี้มันทำออกมาได้แบบ Amazing มากๆ หนูก็เลยแบบชอบมันมาก สำหรับพี่จีซูนะคะ พี่เขาบอกว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้โชว์เพลง Crazy Over You ให้ Blink ได้ดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าพี่จีซูเองเขาก็ชอบเพลงนี้มากๆด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้โชว์เพลงนี้ให้แฟนๆได้ดูกันในคอนเสิร์ต The Show นี้ค่ะต่อมาที่น้องเจนนี่นะคะ น้องเจนนี่บอกว่าน้องรู้สึกสนุกกับการโชว์ในเพลง Sour Candy ที่มีการแบบ set up ด้วยกระจกในเพลงนี้ การเตรียม costume ต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับโชว์นี้มากยิ่งขึ้น ก็เลยแบบทำให้หนูรู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ special มากเป็นพิเศษ แล้วก็สำหรับน้องแชงนะคะ น้องชอบการ set up stage ในเพลงจูดูดูดูนะคะ แล้วก็ Pretty Savage มันเหมือนแบบการได้เล่นในน้ำ รู้สึกว่าตัวเองได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แต่พอเพลงเริ่มมามันก็น่าตื่นเต้นมาก พวกเราก็เล่นกันเหมือนเด็กนั่นแหละค่ะ แต่พอเพลงมาเราก็สวมวิญญาณแปลงร่างแดนซ์กระจายเลย แล้วก็สุดท้ายนะคะพี่ซูก็ได้บอกทุกคนว่าเราเตรียมตัวกันมามากกว่า สาม เดือนเลยสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ซึ่งมันเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยภาคภูมิใจมาก แล้วก็มีการแกล้งแซวกันเล็กน้อยนะคะ ของสมาชิกกับอาการบาดเจ็บต่างๆ แต่มันก็แบบนี่หายไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พี่จีซูนะคะก็ได้ทิ้งท้ายว่าเราแสดงโชว์ด้วยความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหวังว่า Blink จะได้รับความสนุกในโชว์ครั้งนี้อย่างเต็มที่นะ แล้วก็เราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้ว แต่ก็ยังคงหวังว่า Blink จะยังคงสนุกสนานกันอยู่เช่นเดิม แล้วก็รอคอยคอนเสิร์ตของพวกเราในโอกาสต่อไปค่ะ จากนั้นก็สี่สาวก็ส่งหัวใจนะคะ ให้กับเหล่า Blink คือทั่วโลก พร้อมบอกว่า I love you Blink เป็นอันจบ อี พี สุดท้ายของ Behind the Scene ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะอ่ะ อันนี้แอดก็แปลคร่าวๆนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันไว้ในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ